เอ๊ะให้พ่อเปิดดีกว่า เฮ้ยพ่อเปิดให้หน่อย
โอ้ย มา โอ้สบาย
โอ้ โหไม่ได้เรื่องอะเนี่ยพี่ตองเปิดให้หน่อย ได้เลย พี่ตองขอบคุณมากนะ ไม่ต้องกิน
ตองทำอะไรอะ อะไรอะพี่ตอง
กินมะนาวเลยพ่อเขาบอกว่ามะนาวส่วนนี้ไม่เปรี้ยวเลย
จริงเหรอ
ไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยว
จริงเหรอ
พ่ออมตั้งนานโอ้โหก็ยังเปรี้ยว
โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย
พ่อ เฮ้ยเฮ้ยพ่อเจ๋งอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยพ่อมาแล้ว อุ้ย ไปเลยจ้า โอ้ เมื่อไหร่จะได้พ่อจนกระมังจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเลย แตกอยู่แล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรมานี่ออกไปออกไปออกไปดูดูดู ดูดูเข้ามาเข้ามา ดีนะดีนะดูดู เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย อ๋อ โหเลี้ยงชาบูครับ
ดูดี นี่ดูเห็นไหมดูนะ
อ่ะ
โกออกมานี่ปิดมุมปั๊บเห็นไหมปุ๊บ
อ่ะ ปิดงูอ่ะ
เอามาไล่ปิดมุมปุ๊บโกมานี่มาปั๊บอาขานี่หนึ่งเห็นไหมนี่ปุ๊บเห็นไหมตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหมเห็นไหมปุ๊บปิดนี่ปั๊บ
อืม
นะ
อ่า
เข้าใจยังสองเนี่ยดูหนึ่งปุ๊บเนี่ย วิ่งมาปุ๊บหนึ่งปุ๊บนะ
อ่า
สองปุ๊บนี่ปั๊บปั๊บ
อ่า อ่า อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ของพ่อมันก็จะดีโหเตรียมซะดี
480ครับ
โอเค
45 องศาครับ ความเร็วลม2 เมตรต่อวินาทีครับ
โอเค เฮ้ยคุณพ่อไปไหนอะ ไม่รู้อะ เฮ้ยไปหาพ่อดีกว่า ทำไมพ่อไม่ยอมกิน
เฮ้ย เอา บันไดไปไหนอะ
เอ้า เนี่ย
เห็นบันไดพ่อไหมลูก
ไม่เห็นเลยนะพ่อ